เขาอีโก้อำเภอเขาย้อยเขาสูงที่สุดในเพชรบุรี มีกิจกรรมพาขึ้นสู่ยอดเขาฟรี ทุกวันอาทิตย์เวลา หกนาฬิกาถึง เก้านาฬิกา โดยเจ้าหน้าที่อาสาของวัดพวงมาลัยลงทะเบียนและเตรียมอุปกรณ์ที่จำเป็นขาดไม่ได้คือเสบียงและน้ำดื่ม เมื่อพร้อมแล้วก็ลุยกันเลย
เตรียมตัวออกเดินทางได้ ฉันพร้อมจะไปแล้วนะ สามสองหนึ่ง
ยอดเขาอีโก้สูงกว่าระดับน้ำทะเลปานกลางประมาณ เก้าร้อย เมตร ระยะทางเดินขึ้นประมาณ สาม กิโลเมตร ทั่วไปใช้เวลาขึ้นถึงยอดโดยเฉลี่ย สาม ชั่วโมง ที่นั่งกองกันอยู่นี่ไม่ได้นั่งโพสท่าถ่ายรูปหรอกนะ แต่ขอพักเดียว
สู้ค่ะ สู้ค่ะ
อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว
หลวงปู่แก้วสร้างองค์พระเจดีย์บนยอดเขาอีโก้ในปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ภายในยอดเจดีย์บรรจุพระสารีริกธาตุไว้ ซึ่งชำรุดทรุดโทรมตามกาลเวลา และต่อมาโดนฟ้าผ่าจนมีสภาพตามที่เห็นค่ะ
จากบนนี้เราสามารถชมวิวได้รอบ สามร้อยหกสิบ องศา และในวันที่ฟ้าเปิดสามารถมองเห็นทะเลเมืองเพชรได้เลยทีเดียว
ยอดเขาอีโก้นี่ต้องเตรียมอะไรนะเสบียงมาด้วย โดยเฉพาะน้ำดื่มนะฮะจะเป็นมาก
ของเรารอบเดียวยังฮอปไป
เจ็ดสิบสี่ โอ้สุดยอดจ้าสุดยอด
สุดยอด
สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านปลัดสุภเสศปานคงและคุณสุวรรณิสาแน่งน้อย ที่เป็นสปอนเซอร์สำหรับเครื่องดื่มฟรีในวันนี้ และต้องขอขอบคุณผู้มีจิตศรัทธาที่ร่วมบริจาคก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำใสแสนอร่อย ให้พวกเราได้รับประทานกันฟรีๆแบบไม่อั้นกันเลยทีเดียว
แดงแดงรู้ต้องมูลุงหม้อนี้
แม่ค้าก็น่ารักนะ อุ้ย อ่า คนไหนแม่ครัวคนไหนแม่ครัว
ทั้งหมดเลยค่ะ
อ๋อช่วยกันทำนะฮะพอพอมันไม่อร่อยก็เลยโทษกันไปโทษกันมาได้เลยครับ
ไม่อร่อยก็โทษป้านี่แหละ
ที่วัดพวงมาลัยเขาอีโก้อำเภอเขาย้อยเพชรบุรี เที่ยวก็ฟรีกินก็ฟรี แถมได้บุญ และมีสถานที่ท่องเที่ยวดีๆมากกว่าที่คิดนะครับ